มวยไทยนั้นยิ่งยงมีพิษสงเยี่ยงนาคาถึงเล็กก็เล็กป่าพันลูกหม้อว่ายอดคนมีพิษทั่วสารพางตลอดร่างรูขุมขนหากสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดิน สวัสดีครับผมอาจารย์แดนวันนี้ขอนำเสนอไม้มวยไทยโบราณท่าพระรามสะกดทัพ ขั้นที่หนึ่งครับฝึกถีบซ้ายแล้วกระโดดถีบขวาทันที ขั้นตอนนี้ครับเป็นขั้นตอนในการฝึกถีบแบบต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการฝึกการสร้างจังหวะในการกระโดดถีบ ด้วยท่าพระรามสะกดทัพ เป้าหมายในการกระโดดถีบคือบริเวณลิ้นปี่หรือท้องน้อยของคู่ต่อสู้ โดยหมายมุ่งที่จะหยุดคู่ต่อสู้ให้ได้ภายในถีบเดียว ขั้นที่สองฝึกกระโดดขึ้นถีบเลยทันที เมื่อฝึกขั้นตอนแรกจนชำนาญแล้ว ให้ฝึกอ่านจังหวะ แล้วให้กระโดดถีบจู่โจมเลยทันที ฝึกกระโดดให้สูงแล้วถีบออกไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง ในการถีบจะใช้ส้นเท้าหรือฝ่าเท้า ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาว่า เราจะให้คู่ต่อสู้ได้รับผลของการถีบนั้นมากน้อยสักปานใด ขั้นที่สามฝึกป้องกันหมัดตรงซ้ายขวาแล้วตอบโต้ ฝึกปัดหมัดตรงซ้ายขวาแล้วตอบโต้ทันที ในท่านี้จะมีการใช้มือซ้ายจับรั้งหมัดขวาของคู่ต่อสู้เอาไว้ เพื่อเป็นการยืมแรงในการกระโดดขึ้นถีบ และที่สำคัญเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้สามารถป้องกันการถีบได้นั่นเอง เพราะเราได้จับมือดึงเอาไว้แล้วถีบสวนด้วยเท้าซ้ายก่อนจากนั้นจึงค่อยกระโดดถีบด้วยท่าพระรามสะกดทัพทันที ขั้นที่สี่ฝึกป้องกันหมัดชุดแบบรัวๆแล้วตอบโต้ ฝึกป้องกันหมัดรัวแล้วกระโดดจู่โจมทันทีจับจ้องโอกาสแล้วพลิกหาจังหวะการรับเป็นลุกในไม้เดียว ไม้นี้ต้องอาศัยการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี จึงจะสามารถกระทำการตอบโต้ได้ภายในจังหวะเดียว สายตาจับจ้องการโจมตี สองเท้าเคลื่อนไหวหลบหลีก สองมือปัดป้องหมัด จิตสั่งการให้ตอบโต้กลับ ปฏิกิริยาตอบสนองโจมตีตามสัญชาตญาณที่ได้ฝึกฝนมา ก็เกิดเป็นพลังในการโจมตีด้วยท่าพระรามสะกดทัพ ขั้นที่ห้า ฝึกโจมตีในสถานการณ์ที่ยากและซับและซับซ้อนมากขึ้น ฝึกใช้ในหลายๆสถานการณ์ของการต่อสู้ป้องกันตัว ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวในการหลบหลีกและตอบโต้ และฝึกทักษะการกระโดดถีบและจู่โจมด้วยท่าพระรามสะกดทัพ ให้ผู้ฝึกฝึกจนเกิดเป็นทักษะและความชำนาญ เมื่อเราหยิบจับมาใช้ยามใด ย่อมก่อเกิดผลเสมอไป สำหรับวันนี้ ไม้มวยไทยโบราณท่าพระรามสะกดทัพก็จบลงเพียงเท่านี้ ผมอาจารย์แดนต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม แค่ท่านเข้ามาติดตามรับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทย ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไป ขอน้ำใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ